ต่อมากไป แม่ทำอะไรให้ไม่ได้ทำเลย จะกินแต่ขนมแม่ ฮะ โอ้ยขี้ฟ้องเหรอ นั่งดีๆสิ ขี้อวด ขี้ฟ้อง ขี้อะไรอีก กินขี้ตัวเอง อ่า อ่ะไป เดี๋ยวจะต้องขึ้นข้างบนเร็วๆก่อนนิดนึงนะ รู้เปล่า แม่มีธุระนะ อ่ะ โอเค ไปหาป้าเลย ป้าเรียกหน่อยสิ ไปให้ป้ากอดหน่อย ไป ไปป้ากอดหน่อย เดินฉุยฉาย เฉิดฉาย ไปหาป้าให้เขากอดหน่อย เขากอดหรือยัง ให้เขากอดก่อน ไป โอ้ย <laughs> โอ้ย พาอุ้มไหวไหมวันเนี้ย มาแล้ว โอ้โห ค่าตัว ค่าตัว นั่งดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งรอนะ รอก่อนนะ อ้าว ไป นอนน่าเอ็นดูมาก นอนน่าเอ็นดูมาก ยังไม่ถึงเวลานะ นอนไปก่อน นอนไปก่อน ยังไม่ถึงเวลาลงไปกินข้าว นะคะ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ น้องจ่อย นอนไปก่อนนะคะ ไม่ต้องทำตาเหลือกใส่แม่ อ่ะนอนไป นอนไป ทำไม มันได้เวลาแล้วเหรอ ไม่มากดดันแม่ขนาดนั้น หิวข้าว หิวข้าวแล้วเหรอ เหรอ หิวมากเลยเหรอ โอ้มาก อ่า <laughs> ไม่ได้หิวข้าวแล้ว ไม่ได้ได้หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาอะไร ไปหยิบมา อ่า ไปหยิบมาดิ เห็นไหม ไม่ได้หิวข้าวแล้ว หันหน้าบอกไปทางนู้นน่ะ โอ้โห แม่ก็คิดว่าหิวข้าว โอ้โห แล้วไม่ต้องกินแล้วนะ กินขนมแล้วไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ นั่งลง อย่า หยุด หยุด อย่าโวย อย่าโวย เดี๋ยวไม่ได้กิน เดี๋ยวอด กินแล้วก็ไปนอนรอเลย นอนรอเลย อีกสิบนาที ลงไปกินข้าว อ้าว ไปนอนรอ เข้าใจ ไปนอนรอเลย ฮ่า ขนมแล้วก็ไปรอสิ ไปนอนรอสิ ยังไม่ถึงเวลาลงกินข้าว ยังจะเอาอะไรอีก อย่าโลภ อย่าโลภ จะเอาทั้งหนมทั้งข้าว ไปนอนรอเลย ยังไม่ถึงเวลา เออ